สวัสดีค่ะ ตอนนี้เริ่มเข้าสู่หน้าฝนแล้วเนาะ เพลี้ยไฟต่างๆก็จะเริ่มน้อยลง แต่ที่จะมีมากขึ้นเลยก็คือพวกเชื้อรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะพบมากที่สุดเลยในช่วงนี้ก็คือเพลี้ยหอยค่ะ หลายๆบ้านเริ่มโดนเพลี้ยหอยระบาดกันบ้างแล้วนะ ทุกคนจะต้องระวังแล้วก็คอยตรวจสอดส่องดูแลภายในสวนของตัวเองด้วยเนาะ เพราะว่าเพลี้ยหอยเนี่ยมันมาแบบเงียบๆ แต่ว่ามันสามารถแพร่พันธุ์แพร่กระจายภายในสวนของเราได้ไวมากเลยค่ะ แล้วมันก็กำจัดได้ค่อนข้างยากด้วยนะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกุหลาบที่นิ่งไม่โตแต่ก็ไม่ตายใบไม่มี มีแต่กิ่งล้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้เขากลับมามีใบแล้วก็กลับมางามได้เหมือนเดิม กุหลาบที่มีอาการแบบนี้คือมีอยู่ไม่กี่สาเหตุหรอก อาจจะเป็นที่ดินไม่ดี ตำแหน่งที่วางไม่ดี หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือการบำรุงของเรานะคะ อาจจะไม่ได้สม่ำเสมอหรือว่าให้ปุ๋ยไม่ถูกสูตร เดี๋ยวเราจะทำการ รักษาแล้วก็แก้ไขกุหลาบต้นนี้กันนี่นะคะ หลังจากที่ทำการรักษาไปแล้วตอนนี้เริ่มมีใบเยอะขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนดินนะคะ เพราะว่ากุหลาบของเราดินไม่ได้เสื่อมแล้วก็ดินไม่ได้เสียแต่อย่างใด แต่ว่าเราย้ายตำแหน่งที่วางค่ะ ที่วางเดิมมีแสงส่องถึงตลอดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นมุมอาถรรพ์ก็ได้ค่ะ หลังจากเปลี่ยนมาแล้วมันก็ดีขึ้น แล้วก็ปุ๋ยที่เราใช้จะเป็นสูตรที่เราเคยได้อธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดูย้อนไปดูในคลิปก่อนหน้านั้นก็ได้ค่ะ เราใช้ปุ๋ยสูตรนั้นเลยตอนนี้เห็นไหมคะ ใบเขาเยอะมากๆแล้วค่ะ กลับมางามเหมือนเดิม แต่กิ่งค่อนข้างเยอะแล้วนะถ้าหากกุหลาบของใครมีอาการแบบนี้เราแนะนำเบื้องต้นนะคะ เปลี่ยนดิน เปลี่ยนตำแหน่งที่วาง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนสูตรปุ๋ยไปเลย เพราะบางทีปุ๋ยสูตรเดิมๆที่เราเคยใช้ มันอาจจะไม่ได้กระตุ้นให้เขาแตกกิ่งดีเท่าไหร่ค่ะ ลองเปลี่ยนสูตรปุ๋ยดูก่อนนะ ส่วนต้นนี้ตอนแรกเราปลูกอยู่ในกระถางขนาด 17 นิ้ว แรกๆตอนที่ปลูกนะ เขาก็งามดี แต่ว่าสักพักหนึ่งอ่ะ ต้นเขาเริ่มนิ่ง ใบก็เริ่มร่วงลงไปเรื่อยๆ จนใบร่วงหมดต้นค่ะ เราก็เลยขุดขึ้นมาเปลี่ยนดิน เปลี่ยนกระถางให้เขาตอนนี้นะคะ เริ่มแตกกิ่งแตกใบใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะส่วนอันนี้ก็อยากจะอวดผลงานของปุ๋ยสูตรที่เราเคยได้แนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้ว หลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยกุหลาบที่บ้านตอนนี้คืองามมากๆ แตกกิ่งเยอะแบบนี้เกือบทุกต้นเลยค่ะ ถ้าหากว่าใครอยากจะใช้ตามก็สามารถใช้ได้ แต่จะบอกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยทุกตัวที่เราแนะนำไปมาใช้นะคะ ใช้เท่าที่มี มีแค่ไหนใช้แค่นั้น เอาไปปรับใช้ก็ได้ทีนี้ก็ขออนุญาตพาไปเดินชมสวนละกันค่ะ ในสวนตอนนี้กุหลาบก็บานเยอะมากๆเลยนะคะ ต้นนี้เป็นมันสตรีทวูดค่ะ มีกลิ่นหอมแรงแล้วก็รอบดอกเขาไหวจริงๆนะ ต้นนี้ดอกไม่เคยขาดต้นเลยออกดอกตลอด แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบกุหลาบที่หนามเยอะๆก็ไม่ควรซื้อต้นนี้มาปลูก เพราะว่าหนามเขาโหดหนามถี่มากๆ ใครที่เคยเลี้ยงอยู่จะรู้ว่าต้นนี้หนามน่ากลัวจริงๆค่ะ จับแทบไม่ได้เลย เพราะว่ามีหนามตลอดทั้งต้นส่วนต้นนี้ก็คือนางงามประจำบ้านที่จำชื่อเขาไม่ค่อยได้ค่ะ จากคลิปที่แล้วที่เขาออกดอกไปแล้วก็ ยังไม่ได้ตัดแต่งเลยนะคะ อันนี้คือดอกรอบใหม่แล้วมาไวมากๆค่ะ ต้นนี้คือคาเล่ คาเล่ที่บ้านเลี้ยงมาจนตอนนี้อายุก็เข้าน่าจะประมาณ 3-4 ปีแล้วค่ะ ออกดอกแบบดกจริงๆนะ ดอกไม่ขาดต้นอีกเช่นกันต้นนี้ แล้วก็ทรงดอกเขาสวย ถ้าหากว่ายิ่งอายุเยอะๆนะคะ ฟอร์มดอกเขาจะสวยมากต้นนี้เอาจริงๆก็ครบเครื่องแหละ แต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียวก็คือเขาไม่ค่อยหอมแล้วใบเขาก็เป็นเชื้อราได้ง่ายค่ะ ต้นต่อมาเพเนโลเพียต้นนี้เขาเป็นกุหลาบการ์เด้นนะคะ รอบดอกไวแล้วก็ดอกดกค่ะ แต่ว่าเสียตรงที่กลีบเขาบอบบางบานไม่ค่อยทนโรยไวด้วยสำหรับคนที่ชอบกุหลาบดอกสีแดงสดๆก็แนะนำต้นนี้เลย ไมโรส รอบดอกไวออกดอกเก่งสีสวยค่ะ ถ้าหากว่าใครได้ดูคลิปที่แล้วของเรานะคะ ที่เป็นคลิปแนะนำปุ๋ยอะ ไมโรส รอบนั้นก็คือเขาเหี่ยวแล้วก็โรยไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ทันได้ตัดแต่งเลยนะคะ แค่เด็ดตรงคอดอกเขาออกเท่านั้นเอง หลังจากเด็ดแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็แทงยอดขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็ออกดอกรอบต่อไปได้ไวมากๆเลยค่ะกุหลาบที่เลี้ยงง่ายแล้วก็รอบดอกไวที่สุดสำหรับเราในตอนนี้ยกให้ไมโรสกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีชมพูที่บอกว่าจำชื่อเขาไม่ค่อยได้อะค่ะ เนี่ยแหละ2ตัวนี้ยกให้เป็นอันดับ1เลยนะคะ น่าปลูกที่สุด 2ต้นนี้เขาเลี้ยงง่ายแล้วก็รอบดอกดกพอๆกันเลย แต่ว่าไมโรสอาจจะเสียเปรียบตรงที่เขาจะชอบเป็นเชื้อราได้ง่ายค่ะ ไวต่อพวกความชื้น ไวต่อพวกฝน ฝนตกนิดนึงก็เริ่มเป็นเชื้อราแล้ว แต่ว่าสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นสีชมพูตัวเนี้ย เขาจะทนในเรื่องของพวกเพลี้ย แล้วก็ทนเชื้อราได้ดี ตอนนี้ฝนตกหนักๆแล้วที่บ้าน เขาก็ยังไม่เป็นเชื้อราเลยค่ะ แต่ว่าไมโรสอะใบเป็นราใบจุดเรียบร้อยแล้วส่วนในเรื่องของหนาม2ต้นนี้คือมีหนามโหดพอๆกัน แต่ว่าตัวสีชมพูตัวนี้หนามจะน้อยกว่าไมโรสนิดนึง แล้วก็เนี่ยค่ะใบเขาจะเงาเป็นมันสวยกว่าไมโรสค่ะ พี่พลอยบอกว่าสายพันธุ์นี้ถ้าหากทำเป็นทีโรสน่าจะสวยมากๆเลย เราก็เลยติดตาทำทีโรสไว้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมารอดูกัน สายพันธุ์นี้ก็คือเซราฟิมค่ะ เซราฟิมตอนนี้ปลายกลีบเริ่มมีสีชมพูแล้วเห็นไหมคะ ช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมาเขาก็ออกดอกเก่งนะ แต่ว่าตรงปลายกลีบมันไม่ค่อยมีแต้มสีชมพูเท่าไหร่ มันจะออกเป็นแบบขาวล้วนเลย รอบนี้มาสวยแล้วค่ะต้นต่อมาสำหรับคนที่ชอบเก็บสะสมไม้เก่าก็ไม่ควรพลาดสายพันธุ์นี้เลย อีดิทค่ะ อีดิทเขาจะเป็นกุหลาบที่เป็นหนึ่งในคอลเลกชันกุหลาบเจ้าสาวของเดวิดออสตินนะคะ เป็นกุหลาบที่ค่อนข้างเก่าพอสมควรเลย ดอกเขามีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ทรงดอกค่อนข้างสวย ออกดอกเก่ง แต่ปัญหาของเขาก็คือเขาโตช้า แตกกิ่งช้ามากกว่าจะแตกกิ่งกระโดงแต่ละอันนี่รอไปเถอะค่ะ นานมากๆเลย ถ้าหากว่าอยากจะซื้อต้นนี้มาปลูกจริงๆ แนะนำให้ซื้อต้นที่ พุ่มใหญ่ๆหน่อย มีกิ่งกระโดงเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะถ้าหากว่าซื้อแบบต้นเล็กๆจิ๋วๆที่เขาเพิ่งเปิดตามาได้ไม่กี่เดือนเอามาเลี้ยงอ่ะจะท้อค่ะ เพราะว่ามันโตช้ามันโตยากสำหรับมือใหม่ต้นนี้ถือว่าเป็นกุหลาบที่เลี้ยงยากพอสมควร แต่สำหรับมือเก่าที่ผ่านอะไรมาเยอะๆแล้วต้นนี้ก็ถือว่าพอได้เหมือนกัน แต่ก็อีกแหละถึงแม้ว่าจะอยากได้อยากหามาปลูกมากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่ามันหาซื้อค่อนข้างยากค่ะ ตอนนี้มีขายน้อยมากเลย มีขายแค่ไม่กี่ร้าน แล้วแต่ละร้านเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันโตช้ากว่าจะได้ฟอร์มแต่ละต้นเนี่ยใช้เวลานานมาก พอได้ฟอร์มขึ้นมาทีปล่อยขายก็ขายหมดไม่มีเหลือเหมือนกันค่ะ ต้นต่อมาก็คือฮันติงตัน ฮันติงตันจริงๆเขาออกดอกเยอะนะคะ ออกหลายช่อมากเลย แต่ว่าถ่ายมาให้ดูได้แค่ช่อเดียว ช่ออื่นๆถ่ายไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ข้างในไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ วางกระถางชิดกันเกินไป แล้วก็ต้นนี้คือน้องดอกไม้ทะเล ดอกไม้ทะเลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความเลี้ยงยาก โตช้าแต่กิ่งช้า แต่ว่าดอกเขาสวยอะเนาะ ต้นนี้ก็คืออีสโวเกลค่ะ เป็นกุหลาบที่หอมแรงมากๆ มีกลิ่นหอม แล้วก็เป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ เลื้อยเก่ง เลื้อยสูง แต่กิ่งเก่ง โตเร็ว รอบดอกเนี่ย ถ้าหากว่าแรกๆที่ได้มามันอาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าพอเลี้ยงไปสักพักหนึ่งดอกเขาจะมาเยอะมาถี่ขึ้นค่ะ ต้นนี้เป็นกุหลาบเลื้อยที่หนามน้อย ดอกมีกลิ่นหอมแรง ส่วนสีชมพูต้นนี้ก็คือ Lady Hair Room Lady Hair Room ก็ยังเป็นกุหลาบอีกหนึ่งต้นที่เขาออกดอกเก่งเหมือนกันนะคะ ดอกรอบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าโดนเพลี้ยลงจนหน้าดอกดำไปเยอะเลย ส่วนต้นนี้ก็คือยิฟูยินูซิน อย่างที่บอกว่าต้นเนี้ยก็ขึ้นแท่นลูกรักไปอีกหนึ่งต้นแล้วนะคะ เพราะว่าดอกเขามีกลิ่นหอมแรงมาก แล้วก็ออกดอกเก่งจริงๆ เห็นไหมคะ ยังมีดอกตุ่มๆที่รอบานอีกหลายดอกเลยค่ะ แต่ว่าบางดอกก็โดนเพลี้ยกินไปแล้วนะคะ ดำๆเห็นไหมคือตอนแรกอะไม่กล้าซื้อสายพันธุ์นี้มาปลูก เพราะว่าได้ยินได้ฟังรีวิวจากหลายๆคนที่เขาเคยปลูกมาก่อน เขาบอกว่าต้นนี้เป็นกุหลาบที่เลี้ยงยาก โตช้า เอาใจยากสารพัดเลยค่ะ ก็เลยยังไม่กล้าซื้อมาปลูก แต่ว่าแพ้คำว่าหอมแรงเนาะ จนตอนนี้ทดลองซื้อมาปลูกดูก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นกุหลาบที่เลี้ยงยากอะไรขนาดนั้นนะคะ จะเลี้ยงง่ายกว่าอีดิทด้วยซ้ำไป แต่ว่าต้นนี้เขาแตกกิ่งกระโดงยาก เขาชอบไปแตกกิ่งตรงบริเวณปลายยอดซะมากกว่า ถ้าหากว่าเราอยากให้เขาดอกใหญ่ๆ ก็ควรจะตัดให้มันต่ำลงมานิดนึงค่ะ ถ้าหากไปตัดสูงๆเนี่ย เขาก็จะแตกกิ่งออกมาผอมๆรีบๆ แล้วดอกมันก็จะเล็กลง ส่วนต้นนี้ก็คือชาม ชามเนี่ยเขาออกดอกโดกแล้วก็เลี้ยงง่ายจริงนะ แต่อย่างที่บอกว่าเขาอ่อนไหวต่อพวกความชื้น อ่อนไหวต่อฝน เขาจะเป็นเชื้อราได้ง่าย ตอนนี้ก็ ใบเป็นเชื้อราเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้ดอกสีส้มๆ ดอกใหญ่ๆ คือมาเรียแมคเกรดี้นะคะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดเนาะ เขาเป็นกุหลาบที่ดอกสีส้มสดแบบนี้เลยค่ะ แล้วดอกใหญ่สวยจริงๆต้นนี้ ในช่วงหน้าฝนสิ่งที่คนปลูกกุหลาบจะต้องเจออีกอย่างหนึ่งก็คือดอกกุหลาบจะไม่ค่อยบานแบบนี้ อาจจะเกิดได้จากการที่เขาช้ำน้ำช้ำฝนหรือว่าเป็นเชื้อราอย่างเช่นพวกราสีเทาที่ชอบกินดอกกุหลาบจนทำให้ดอกไม่บาน วิธีการป้องกันก็คือเราจะต้องพ่นยากันเชื้อราค่ะ ในเรื่องของชื่อยาก็เหมือนเดิมเนาะ แนะนำให้ไม่ได้เพราะว่าส่วนตัวไม่เคยใช้จริงๆค่ะ ถ้าหากว่าเราเจอแบบนี้ที่บ้านนั้นเราก็จะเด็ดทิ้งหรือว่าตัดทิ้งไปเลย หรือบางทีก็ไม่ได้ปล่อยให้เขาออกดอกในช่วงหน้าฝนเยอะนะคะ ที่เป็นแบบนี้บางทีมันอาจจะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วย บางสายพันธุ์ต่อให้ไม่ใช่หน้าฝน เขาก็สามารถเป็นแบบนี้ได้ค่ะ เรารดน้ำไปโดนดอกเขาก็เป็น หรือต่อให้เราไม่ได้รดน้ำโดนดอกเขาก็เป็นอยู่ดี ยังไงก็สู้ๆทุกคนนะ อุตส่าห์ผ่านหน้าร้อนที่แสนโหดร้ายมาได้ด้วยกันแล้ว ก็ขอให้ผ่านหน้าฝนนี้ไปได้ด้วยกันอีก เดี๋ยวอีกไม่นานหรอกค่ะ มันจะเข้าสู่หน้าหนาวและหน้าหนาวก็เป็นช่วงที่กุหลาบเขาจะงามที่สุดอดทนรอกันหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ